สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปส่องคนรักเก่าของธาตุน้ำ น้ำได้แก่ราศีกรกฎ ราศีมีน ราศีพิจิกนะคะ ในปักนะคะ ในปักหลังของเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ แน่นอนล่ะค่ะ คนที่ส่องได้แปลว่าคนที่จบไปแล้วนะคะ เพื่อนๆเนาะ ก็คือส่องคนรักเก่าชื่อก็บอก หรือรักๆเลิกๆก็ส่องได้เช่นกันนะคะ เพื่อนๆ แต่ส่องอย่างมีวิจารณญาณในการส่องนะคะ เพราะว่าพลังงานนี้นะคะ พูดตรงๆเลย มันคงไม่ตรงกับทุกท่าน และไม่ใช่ดวงโดยตรงนะคะ เป็นดวงโดยรวมที่อ่านไพ่โดยกว้างๆนะคะ อย่าเอาการดูดวงทั่วไปนี้ไปตัดสินใจใดๆนะคะ ดูเป็นแนวทางจะดีที่สุด ไพ่อ่านสลับกันได้ด้วยนะคะ มาฟังกันเนาะนะคะ ไพ่ใบแรกของคุณนะคะ สิบเหรียญเพื่อนๆนะคะ ไพ่ตัวตนของเราแน่นอนแหละ มินว่าหน้าที่การงานการเงินของคุณช่วงนี้นะคะเพื่อนๆเนาะ คุณอาจจะมีเงินมีทองมั่นคง บางคนอาจจะรอขายที่ขายทางนะคะ หรือมีเงินมีทองซื้อที่ซื้อทางนะคะ ได้ด้วยนะนะคะ เป็นอสังหาก็ได้นะ คุณอาจจะได้เริ่มต้นอะไรกับงานใหม่นะคะ ตรงนี้สำหรับเพื่อนๆบางท่านนะคะ อันนี้มันเด่นเนาะ มินเลยอ่านให้นะคะ รอเอกสารรอเซ็นสัญญาหรือ นะคะ เงินกู้อะไรบางสิ่งบางอย่างมีโอกาสได้นะคะ ตรงนี้ขึ้นมา ทีนี้มาดูความรัก แน่นอนแหละนะคะ ธาตุน้ำคุณอยากได้ความมั่นคง คุณอยากได้ความมั่นใจ คุณอยากมีความรักที่มันมั่นคงนะ ไม่มีใครที่ไม่อยากได้แบบนั้นนะคะ แต่ที่ผ่านมาดูนะ ไพ่ตรงนี้มันบอกว่าคุณความรักมันไม่สมหวังนะคะ มันก็สิบดาบอะเนาะเพื่อนๆ มันเต็มไปด้วยความเจ็บปวดนะคะ เหมือนบางคนไม่ลืมนะนะคะ นั่งเฝ้าหลุมศพอย่างเงี้ย ไม่ลืมยังคิดถึงยังเฝ้ารอ ยังเป็นคิงถือเหรียญนะคะ ราชาผู้นี้ยังถือเหรียญที่มีค่าไว้ แต่มินนะคะ ในหน้าไพ่ มินว่าคุณคงทำอะไรมาเยอะนะคะ เพื่อนๆ ตอนนี้คุณน่าจะอาจจะยังคิดถึงนึกถึง ยัง ยังอาจจะอารมณ์เจ็บปวดและเสียใจนะคะ มันเหมือนว่า เนี่ยถ้วยมันล้มไป เรายังเจ็บอยู่ เรายังนึกถึงสิ่งเก่าๆ มอง มองภาพตรงนั้นนะคะ แต่คุณอยาก แต่คุณไม่ได้ทำอะไรเหมือนกัน นะคะ เพราะว่า มินคิดว่าคุณทำมาเยอะ คุณถึงพอแล้วนิ่งแล้วนะคะ มาดูตรงนี้นะคะเพื่อนๆ You deserve love นะคะ อ่า คุณสมควรที่จะได้รับ รับ อ่า ได้รับความรักดีๆ ไพ่ wedding นะคะ มินแค่อยากจะบอกว่า นะคะ ทุกคนมีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์เห็นไหมคะ The Sun เป็นไพ่ ใต้สำรับที่หงายออกมานะคะ คุณจะได้รับชัยชนะหรือวันดีๆ แต่อาจจะไม่ใช่คนนี้ก็ได้ค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เพื่อนๆตรงนี้นะคะ ท่านคงจะรู้แล้วว่าคุณเป็นคนน่ารัก แต่เราอาจจะน่ารักผิดที่ผิดผิดทางผิดเวลาผิดคน กับคนนี้อาจจะเป็น judgment นะคะ อาจจะเป็นคู่นะคะ วิบากกรรมที่เราอาจจะจรมาเจอเขาทำให้เราได้ชดใช้บางอย่าง แต่ถ้าบางท่านอาจจะถามว่า เออ เราก็เข้าใจนะนะคะ แต่เขาล่ะทำกับเราเขาจะได้รับเวรรับกรรมไหม แน่นอนล่ะค่ะเพื่อนๆ ทุกคนมีบุญมีกรรมเป็นของตัวเองหมด นะคะ กรรมก็คือพฤติกรรมและการกระทำ เขาก็ย่อมได้รับ แต่จะได้รับวันไหนเวลาใด เท่านั้นเองนะคะ ตรงนี้ แต่ตอนนี้มินจะบอกว่า นะคะในอนาคตข้างหน้านะคะไม่ต้อง ท่านอาจจะให้จบเพื่อเราจะได้เจอคนที่ใช่กว่านะ wedding คือเราต้องมีคู่เราอาจจะได้มั่นหมายแต่งงานในอนาคตข้างหน้าแต่ถ้าตอนนี้แปลว่าหนึ่งนะคะเพื่อนๆเราต้องกลับมาดูแลหัวใจตัวเองเราอย่าเอาแต่มองความเจ็บช้ำที่ผ่านมามองถ้วยที่มันล้มอยู่เราเป็นหกไม้เท้าเดินเดินหน้าสู่ชัยชนะแต่มินว่าคุณไม่ได้ทุกข์เท่าไหร่แล้ว เพราะตอนนี้คุณรู้สึกว่าคุณไปโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงาน เรื่องความมั่นคงให้กับตัวเองมากกว่านะคะ คุณก็อาจจะมีบ้างที่ยังนึกถึงภาพอดีตเห็นไหมคะเพื่อนๆภาพเก่าๆวันเวลาเก่าๆกับใครสักคนที่คุณยังลืมเพราะว่าบางท่านอาจจะเคยแต่งงานกันแล้วมีลูกด้วยกันก็มีหรือเคยสร้างอะไรกันมาเยอะหรือคุณให้เขามาเยอะ แต่ว่ามันมันเจ็บแต่มันต้องจบเราต้องปล่อยวางนะเพื่อนๆนะ นะคะปล่อยวางแล้วผ่านไปในวันที่เขาเจ็บและเสียใจในวันที่เขาถูกกระทำในวันที่เวรกรรมเอาคืน เขาจะหวนนึกถึงเราคนที่เคยเกื้อกูลเขาคนที่เคยอยู่เป็นสิบ เหรียญนะคะนะคะเคยอยู่กันมั่นคงเคยเป็นครอบเป็นครัวเขาอาจจะนึกถึงกุศล เมื่อในเมื่อนะคะผลบุญเข้านะคะเนาะในเมื่อเราได้รับวิบากกรรมแล้วในเมื่อวันที่เขาเจ็บช้ำน้ำใจเขาจะอาจจะหวนนึกถึงวันเก่าๆสิ่งดีๆที่เขาเราเคยสร้างนะคะแต่วันนั้นมันอาจจะ คุณอาจจะอยู่ได้ด้วยตนเองคุณอาจจะมีความสุขแล้วเผลอๆคุณอาจจะได้พบความรักครั้งใหม่ อาจจะเป็นคนเด่นคนดังเข้ามาเติมเต็มหัวใจของคุณทั้งเงินทองแล้วว่า ทั้งความสุขนะเพื่อนๆเดอะซันนะนะแล้วคุณอาจจะได้ประสบความสำเร็จได้รับชัยชนะคนนี้มั่นคงกับคุณรักคุณด้วยความจริงใจนะคะมีโอกาสที่ถูกต้องทางศีลธรรมและกฎหมายก็คือเราอยู่ด้วยกับเขามั่นคงนั่นเองเพื่อนๆ นะคะมินอยากจะบอกว่าแต่ณตอนนี้เราปล่อยไปนะคะเพื่อนๆนะบางท่านถ้าเขาใช่แน่นอนล่ะเขาคง นะคะต้องวนกลับมาแล้วไม่ใช่ให้เรารอคอยแต่ถ้าไม่ใช่ก็คือมันต้องจบเพื่อนะคะดวงชะตานี้ได้เดินหน้าเพื่อเจอคนที่ใช่มากกว่านะคะตรงนี้มาดูอดีตที่ผ่านมากันนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง นะคะเพื่อนๆธาตุน้ำ อ่าธาตุน้ำบางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีตุลลัคนาตุล นะธาตุไฟเมษสิงหโนนะคะตรงนี้ แล้วก็ธาตุดินกันผสมมังกรนะคะธาตุลมตุลกุมเมถุนเนาะที่จริงคุณคุยกับใครก็ได้นะคะ ที่ผ่านมาเด็กถือถ้วยนะคะ บางท่านอาจจะมีลูกด้วยกันหรือบางท่านความรักมันเบาบางเหลือเกินนะเพื่อนๆตรงนี้นะ นะคะ อาจจะมีห้วงเวลาที่เรายังยึดยังถือมั่นไว้นะคะตรงนี้เนาะ ที่ผ่านมานะคะ บางคนมีปัญหาเรื่องความไม่เข้าใจเพื่อนๆทัศนคติบางอย่างมันไม่ตรงกันมินบอกนิดนึงนะคะธาตุน้ำอาจจะเยอะมากๆบางคลิปอาจจะตรงกับธาตุน้ำที่มีปัญหาประเด็นตรงนี้ นะคะแต่บางคลิปอาจจะตรงปัญหาประเด็นที่นะคะที่มีปัญหาเรื่อง เราไม่ค่อยเข้าใจกันหรือเป็นปัญหาเดิมๆถ้าคุณมีปัญหาอะไรกับเขานะคะเพื่อนๆธาตุน้ำมันจะเป็นปัญหาเดิมๆซ้ำๆซากๆวนๆเวียนๆที่คุณแก้ไม่ได้ แล้วบางท่านอาจจะมีปัญหาเรื่องฝั่งหลายๆคนทำให้มีปัญหาทับซ้อนเข้าไปอีกทั้งที่เราก็มีอยู่แล้วนะคะตรงนี้นะสมมุติถ้าเขาเป็นคนเจ้าชู้ นะคะเขาก็เป็นอย่างเงี้ยพอกลับมาขอคืนดีขอโอกาสเขาก็วนเหมือนเดิมเขาเรียกว่าปัญหาเดิมๆนะคะ บางท่านอาจจะทัศนคติไม่ตรงกันคบกันแล้วเหนื่อยก็ได้นะคะ The Lover อ่าชาวเมถุนลัคนาเมถุนนะเด็กถือดาบธาตุลมตุลกุมเมถุนบางท่านโดนบล็อกไปนะคะบางท่านมีกำแพงไม่พูดไม่คุยหรือบล็อกนั่นแหละค่ะ อืมคิงถือดาบ เด็กถือไม้เท้า เจ็ดเหรียญ เก้าเหรียญนะคะ The Star เนาะ The Tower นะคะ หนึ่งถ้วยอา บางคนคุยกับชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะนอกนั้นมีอ่านธาตุไปหมดแล้วนะบางคนอายุแตกต่างกัน ความรักความสัมพันธ์บางท่านนะคะเช่นมีปัญหาเรื่องเก่าๆเดิมๆที่มินอ่านไปหมดแล้ว บางคนกดดันกันด้วยคำพูดคำจานะบางคนไปจับได้โป๊แตกมาเขาแอบมีใครคนใดคนหนึ่งหรือคบกับใครแต่แน่นอนล่ะค่ะความลับในโลกใบนี้ The Judgment นะคะเนาะเป็นไพ่ที่จริงเป็นไพ่ เทพเจ้ากาเบียนนะคะบางสำรับที่จริงไพ่ตัวนี้ก็คือไพ่ เวรกรรมหมายถึงว่าไพ่พฤติกรรมการกระทำไม่มีอะไรเพื่อนๆเป็นความลับในโลกใบนี้มันจะถูกเปิดเผยเหมือนที่คุณไปเจอนี่แหละพอไปรับรู้ปุ๊บนะคะเขาก็อาจจะ พูดอะไรก็ตามที่อึดอัดกดดันคนจะไปอ่ะ คนจะทำผิดอ่ะคนจะไม่ยอมรับเขาก็ต้องมีคำพูดคำจาที่ทำให้เราต้องมีปัญหามีประเด็น ความรักความสัมพันธ์คุณพยายามนะเพื่อนๆคุณพยายามต่อสู้ฟันฝ่ากับคนคนนี้อย่างมากเลยคุณให้ความรักความจริงใจกับเขาเหมือนหนึ่งถ้วยที่ล้นออกมา คุณเฝ้ารอนะมีความรักคุณก็รู้สึกช่างโดดเดี่ยวเหลือเกินในหัวใจเรานะคะคุณช่วยเหลือเกื้อกูลทุกอย่างคุณอาจจะมีทุกอย่างนะเงินทองมั่นคงให้เขา แต่ความรักนะคะเหมือนเราเฝ้ารอมันเป็นเลขเจ็ดมันเป็นอาถรรพ์หรือมันเป็นดาวเสาร์ที่อยู่แล้วมันเหนื่อยมันเหน็ดมันเหนื่อยมันพยายามเพื่อเขาเราอาจจะสร้างอะไรกับเขาเยอะเราก็รอนะรอว่าจะดีขึ้นไหมรอว่าจะเอายังไงมันเป็นโอกาสที่เรารอแล้ววันหนึ่งเพื่อนๆเราก็อาจจะถูกเทเขาอาจจะไปเริ่มต้นใหม่กับคนอื่นนะตรงนี้นะคะ ทีนี้มาส่องดูกันว่า นะคะคนที่เพิ่งรักๆเลิกๆนะคะเพื่อนๆเพิ่งห่างไปก็ได้หรือคนที่ จบไปแล้วนานก็ได้นะคะมาส่องดูว่าเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ เพื่อนๆธาตุน้ำนะคะ หกดาบนะคะไพ่นี้อ่านสลับกันได้ด้วยนะคะถ้าเราไม่ถูกเขาทำก็แปลว่าเราทำเขานะคะเพื่อนๆนะหกดาบนะตรงนี้ The Sun The Hermit นะคะ Hermit นี่ชาวกันลัคนากันนะคะ หกไม้เท้า Queen ถือไม้เท้า ไนท์ถือดาบนะคะ Temperance ชาวธนูลัคนาธนู เด็กถือเหรียญนะคะ อายุน้อยกว่านะคะ The Fool The Devil ชาวมังกรลัคนามังกร สิบดาบ Strength สิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ อืม มาส่องดูค่ะ สี่ดาบนะคะ ความรักความสัมพันธ์นี้สำหรับกรณีที่มีประเด็นเรื่องความไม่เข้าใจทะเลาะกันง้องแง้งตลอด นะคะ พวกคุณใช้แต่อารมณ์ในการตัดสินใจ การตัดสินใจปัญหา สิบดาบคือเหนื่อยสะสมมาเยอะ อาจจะเป็นเรื่องที่มีคนเจ้าชู้ มีคนที่ รู้สึกว่าเขาเป็นคนรักอิสระ มีเราก็ได้นะ แต่เขาก็ยังอยากคบอยากคุยนู่นนี่นั่นกับคนอื่นทำตัวไปเรื่อยเปื่อยนะคะเพื่อนๆ พอเราพูดเราอะไรเขาก็เริ่มรู้สึกเบื่อ เราอาจจะเบื่อเขาก็ได้นะ <laughs> เซ็งเบื่อในความรักความสัมพันธ์นะคะ มันเหมือนเราเอออยากคล้ายๆพูดด้วยอารมณ์อยากไปก็ไปเลยอะจบเลยนะ ฉันก็เหนื่อยมาเยอะอะไรประมาณนี้นะคะ ตรงนี้ความรักมันไปไปกลับๆอยู่บ่อย หรือเราอาจจะหนึ่งนะคะ อายุที่แตกต่างกันนะคะ หน้าตาทางสังคม เชื้อชาติศาสนาได้หมดนะ หรือความรักอยู่ไกล แต่ถ้าบางท่านบอกว่าไม่ได้อยู่ไกลเลยนะคะ หมอมินอยู่ใกล้ๆ อยู่ใกล้แปลว่าความรักมันไม่แน่นอนเพื่อนๆนะคะ มัน วันนี้เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย หรือวันนี้ไปไปกลับๆนะคะ มีคนที่ตีตัวตีใจเริ่มออกห่างเพราะอาจจะเบื่อที่เราต้องทะเลาะกันบ่อยนะ เป็นปัญหาเรื่องอารมณ์ก็ได้สำหรับกรณีบางท่าน แต่กรณีบางท่านนะคะเพื่อนๆ เขาอาจจะไปเริ่มต้นใหม่ เขาบอกเขา move on จากคุณ เพราะว่าเขาอาจจะไปเริ่มต้นใหม่นะ เพราะว่าคนคนนี้เขามีเขามีความเจ้าชู้อยู่ในตัว เขาเหมือน The Sun น่ะ เห็นใครที่น่าจะดีกว่านะคะ มินไม่ได้บอกเราไม่ดีนะคะ เพื่อนๆท่านน้ำนะคะ มินไม่ได้ มินเป็นคนมีมารยาทนะคะ มินคงไม่ได้ไปว่าใคร มินแค่จะบอกว่าอาจจะเป็นตัวเขาดีหรือไม่ดี ไปเจอใครครั้งแรกนะคะ มันเป็น มันเหมือนคนที่มองแต่ภายนอกก็ได้นะ เขาอาจจะคิดว่าคนที่เขาไปเจอเนี่ยเป็น The Sun ของเขา เป็นคนที่ใช่ และบวกกับตัวเขาเป็นคนที่ มองหาอะไรใหม่ๆอยู่เรื่อยๆ ถ้าดีกว่านี้ฉันต้องไป อะไรประมาณนั้นล่ะเพื่อน มัน มันเพื่อนๆค่ะ มันเลยเข้าแก็บเขา เขาเลย move on จากคุณ เพื่อเช่นเส้นชัยหาอะไรที่มันดีกว่า มันใช่กว่า สำหรับบางกรณีนะคะ ไพ่ตรงนี้ นะ แต่บางกรณีแยกออกมาเพื่อจะอยู่นิ่งๆเงียบๆกับตัวเอง เพราะว่าเหนื่อยละที่ต้องขัดแย้งที่ต้องทะเลาะกัน ตอนนี้ฉันอยู่นิ่งๆเงียบๆดีกว่า เพราะว่าอยู่กับตัวเองนะคะ อิสระเสรี ไม่ต้องมาทะเลาะไม่ต้องอะไร บางกรณีเนาะนะคะ เป็นอย่างนั้นนะคะ แล้วแต่คุณเป็น เป็นเคสของแต่ละบุคคลนะคะ ตรงนี้นะ อ่ะ มาดูกัน หรือถ้าเขาไปแล้วนะเพื่อนเป็นยังไง มินว่าถ้าเขาไปคบกับคนใหม่ เขามีโอกาสที่อันแรกๆอาจจะคิดว่าใช่ แต่ตอนนี้เป็นความรักความสัมพันธ์ที่เป็นเดวิล มันเหมือนเขาไปเจอคนเจ้าชู้นะคะ เขาก็เจ้าชู้หรือเปล่า แล้วไปเจอคนที่ ศีลเสมอกันอย่างนี้ดีกว่า มินพูดอย่างนี้ดีกว่าค่ะ ความสัมพันธ์เลยไม่โอเค มันมีความรู้สึกเหนื่อย รู้สึกหน่าย รู้สึกอยาก move on ก็ได้นะคะ ตรงนี้เนาะ อ่า มาดูกันว่า เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะ ธาตุน้ำ สองคนรักเก่ามาดูกันมาส่องดูว่าเขาคิดยังไงกับคุณบ้าง The Hermit นะคะ มันเหมือนเขาก็คิดนะ เขาอยู่นิ่งๆ เขาก็นึกถึงทบทวนบางสิ่งบางอย่าง นะคะ ตรงนี้ แต่ว่านิ่งคิดพิจารณา แต่ก็ยังนึกถึงอยู่นะคะ ตรงนี้เนาะนึกถึงอยู่เงียบๆนะคะ อาจจะไม่อยากทำอะไร หกเหรียญเพื่อนๆ ความรักนี้มีคนที่เป็นผู้ให้นะ เช่น เอาใจใส่ดีกว่า ให้ความรักดีกว่า ขอโทษ หรือคือให้และยอมมากกว่า นะคะ ตรงนี้ให้อะไรหลายๆอย่างนะคะ ไม่จำเป็นต้องให้เงินอย่างเดียว แต่บางกรณีให้ทุกสิ่งเลยนะ นะคะคุณให้เขาหรือเปล่า หรือเขาเป็นคนฝ่ายให้นะคะณตรงนี้มันมีคนที่ รู้สึกว่ามันมันไม่สม่ำเสมอในความรัก มันไม่เติมเต็ม มันไม่เสมอภาค มันไม่เท่าเทียม มันมีคนที่ถอดใจน้อยใจนะคะ ควีนเหรียญเนาะ มีคนที่รู้สึกว่ามีทิฐิมีอีโก้ อันนี้ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ สีดาบ อ่ะสีไม้เท้า จัตติเขาคิดยังไงกับคุณบ้างนะคะ เก้าดาบเพื่อนๆ Magician King ถือไม้เท้า Knight ถือดาบนะคะ ห้าไม้เท้าเนาะอ่า นะคะ บางคนอาจจะเกี่ยวกับการเดินทางเป็นระยะทางที่ไกลกันก็ได้นะคะ อันนี้ในกรณีนี้มินจะอ่านตามไพ่ของมินเท่านั้นนะคะ เพื่อนๆธาตุน้ำอย่างที่มินบอกบางคลิปอาจจะตรงกับคนที่มีปัญหาแบบนี้ บางคลิปอาจจะตรงกับธาตุน้ำที่มีปัญหาแบบนี้ แต่จะอ่านตามไพ่มินนะคะ เขาคิดว่าคุณกับเขามันมีปัญหาเรื่องความขัดแย้ง ทัศนคติไม่ตรงกัน เป็นปัญหาจุกจิกยุ้มยิ้มวุ่นวาย ใช้อารมณ์ในการตัดสินใจมันเข้ากันลำบากช่วงนี้หงุดหงิดใส่กันนะคะก็ได้นะ แต่ว่าสาเหตุลึกๆพวกคุณต้องรู้แล้ว บางคนอาจจะเป็นปัญหาเดิมๆเช่นอ่ะเจ้าชู้ พอฉันพูด เธอก็หาว่าฉันพูดบ่อยเธอก็หงุดหงิดเรา แต่เธอก็ยังทำพฤติกรรมเดิมๆ สมมติมินแค่ยกตัวอย่างนะแต่ถ้าบางอย่างจุกจิกจู้จี้หรือใช้อารมณ์มันก็เป็นปัญหาเดิมๆนะเพื่อนๆที่คุณพวกคุณเป็นกันเนี่ยแหละมีคนที่เครียดนะ นึกถึงคิดถึง แต่ก็คิดถึงปัญหาด้วย เขาคิดถึงปัญหาที่พวกคุณเข้ากันไม่ได้แล้วค่ะ เขาคิดว่าจบกันแล้วหรือยัง ห่างกันไปแล้วหรือเปล่า คุณอาจเคยสองคนอาจจะคบกันมาระยะยาวนาน หรืออยากสร้างอนาคตด้วยกัน หรือบางคนคบกันเป็นครอบครัวแล้วก็ได้ แต่เขาว่าคิดว่าคุณกับเขามันจบกันไปหรือเปล่า มันตัดกันไปด้วยอารมณ์บางคู่บางกรณีนะคะ เขาอาจจะคิดว่าความรักมันไม่เท่าเทียม ในความรักความสัมพันธ์ตอนนี้ เหนื่อยและ มันเหมือนไพ่คุณกับเขามันมีไพ่คู่ออกมาอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ แต่ว่าอาจจะเป็นคู่วิบากกรรม คู่เวรคู่กรรมที่นึกถึงกันนะคะ แต่ว่ามันรู้สึกใจยังนึกถึงแต่มันไปกันไม่ได้ บางคู่บางกรณี เขาอาจจะคิดถึงในสิ่งที่คุณทำให้ในเรื่องดีๆ แต่ณตอนนี้มันเงียบมันนิ่งไปตั้งนานแล้วนะ มีโอกาสนะเพื่อนๆที่ห่างกันไปนานแล้ว แต่ก็อาจจะมีบ้างที่ยังนึกถึงบางกรณีนะคะ แต่บางกรณีพวกคุณมีปัญหา นะคะ ด้วยความไม่เข้าใจหงุดหงิดกันบ่อยนะคะ เบื่อเซ็งอะไรประมาณนั้นก็มี เดี๋ยวมินขอดู action นะคะแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นยังไงบ้างนะคะ อืม ควีนถือถ้วย ควีนถือถ้วยพวกนี้ ควีนถือถ้วยนะคะ ตัวนี้ คุณยังอธิษฐานขอพรบางสิ่งบางอย่างอยู่ หรือถือ หรือถือถ้วยที่คุณยังรักอยู่และเมตตานะ คุณนึกถึงวันเก่าๆ สิ่งเก่าๆ มันเหมือนคุณวางเขาไม่ลงหรือเปล่า ธาตุน้ำนะคะ สองไม้เท้ายังเหมือนเฝ้ารอคอยนะคะ บางคนนะนะคะ The Star บางท่านทำใจได้แล้วนะคะ ตรงนี้ บางคนทำใจได้แล้วหลุดพ้นแล้วนะคะ คิดว่าเออใช่ก็ใช่ ถ้าไม่ใช่ก็ปล่อยกันไป อันนี้บางกรณีนะคะ คุณไม่ได้เศร้าเหมือนเมื่อก่อนแล้ว ห้าดาบนะ ห่างกันออกมานะคะ หนึ่งไม้เท้านะคะ บางคนยังโดนบล็อกอยู่เลยนะคะ The Strength สิงห์ลัคนาสิงห์ สี่ถ้วยเบื่อเพื่อนๆ The Empress สองถ้วยนะคะ เด็กถือถ้วย ห้าถ้วยนะคะเพื่อนๆ อืม ควีนดาบ Hierophant อ่า โอเคค่ะ เอ่อ ธาตุน้ำบางท่านมันเหมือนคุณ คุณ อ่า นะคะ คุณอาจจะแบ่งรับแบ่งสู้เคยให้อภัยหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะ ในอนาคตข้างหน้ามินว่าคุณจะตัดใจ คุณจะทำใจ คุณเหนื่อย คุณ มันเหมือนบางท่านนะคะ อาจไม่รู้ตรงกับใครบ้าง รู้สึกเหนื่อย รู้สึกเบื่อ รู้สึกเซ็ง ในความสัมพันธ์ที่อาจจะมีปัญหานะคะ เออ ไปก็ไม่เป็นไร เธอไป ฉันก็จะไป ถ้าเราตัดกันจริงๆ อะไรประมาณนั้น แต่บางกรณีคุณยังเศร้าอยู่เลยเพื่อนๆ แอบเศร้า แอบนึกถึง ทั้งที่อาจจะมีคนเข้ามาแล้วเป็นเพื่อนคุยนู่นนี่นั่น แต่คุณก็ยัง แต่บางท่านอาจจะเคยเจ็บก็ได้นะคะ แต่ไม่ได้แปลว่าคุณต้องไปกลับไปหาคนเดิม คุณอาจจะเคยเจ็บเคยเสียใจ ไพ่ตรงนี้แต่ไม่เป็นไร มินว่าคุณจะได้เจอความรักครั้งใหม่เพื่อนๆนะคะ อันนี้เกี่ยวกับคนใหม่นะคะ คนที่มีชะตาต้องใจกัน คนที่เป็น Empress นะคะเพื่อนๆ คนที่ใช่นะคะ คนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพา ตอนนี้คุณจะปล่อย คุณจะวางได้ มีคนมาชอบเรานะ เขาจะมาช่วยเหลือเกื้อกูล คนคนนี้เป็นคนที่มีหน้าที่การงานดี ถ้าท่านชายคุณจะได้ Empress เพื่อนๆ Empress คือผู้หญิงที่ยิ่งใหญ่กว่าหญิงทั้งปวง หมายถึงจิตใจนะคะ เป็นคนที่เติมเต็ม ทรัพย์สินเงินทองมีอะไรที่มั่นคงแล้ว สวยรวยเก่งฉลาดนะคะ คนคนนี้จะเข้ามาเติมเต็มในความสัมพันธ์ของคุณ ไม่ว่าจะเรื่องเงินทองช่วยเหลือเกื้อกูลเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพา เป็นกัลยาณมิตรนะเพื่อนๆตรงนี้นะนะมินตีไปถึงคนใหม่นะคะ ตรงนี้สำหรับท่านบางท่านก็คือการ move on นะคะ เพื่อนๆ บางคนยังแอบแอบเฝ้ารอ แต่บางท่านไม่เอาแล้วนะคะไพ่ตรงนี้คุณเหนื่อยคุณเจ็บมาเยอะกับคนคนนี้ พอแล้วพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่นะคะ ดีกว่าเนาะ เพราะว่าคุณมีโอกาสที่จะเจอความรักดีๆเข้ามานะคะ wedding อาจจะไม่ใช่ว่าแต่งงานพรุ่งนี้เดือนหน้าไม่ใช่ก็ได้ค่ะ อาจจะเป็นอนาคตที่ท่านเห็นว่าอย่าท้อนะ อะไรที่มันไม่ใช่ของเราก็คือจบไปนะคะ อนาคตที่สดใส คนดีจะเข้ามาเติมเต็มในความสัมพันธ์ของเรา คนที่ใช่นะคะ คนที่มั่นคง คนที่คุณ ต้องการนะเพื่อนๆนะคะ คนที่มีอะไรที่ศีลเสมอเรานะเพื่อนๆ จะเข้ามาในอนาคตคุณอาจจะเจอก็ได้ มันเป็นวันดีๆของคุณในอนาคตนะคะ อ่ะมินขอไพ่แนะนำดีกว่าไพ่จะแนะนำยังไงบ้าง นะคะ ขอไพ่แนะนำธาตุน้ำ หนึ่งถ้วยเห็นไหมคะหนึ่งถ้วยขึ้นมาแล้ว Wheel of Fortune เห็นไหม ในอนาคตมันต้องเป็นวันที่ดีๆของเรานะคะ วันที่ใช่สำหรับเราเนาะนะคะ ควีนถือไม้เท้า The World อืม นะคะ The Empress เพื่อนๆ อ่านะคะณตรงนี้ไพ่ The Empress นี่ความหมายคือ ถ้าเราทำทุกสิ่งทุกอย่างจนหมดแล้ว เราก็กลับมาดูแลกลับมาให้ตัวเองนะคะ กลับมาให้ความเติมเต็ม กลับมาเข้าใจตัวเอง ความรักเพื่อนๆ เราอาจจะเคยเหนื่อยเคยตามเคยรอ ณ ตอนนี้เราเป็น Empress คำว่า Empress คือ เราอยู่นิ่งๆของเรา เดี๋ยวจักรวาลนี้นะคะเนาะจักรวาลหรือนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเพื่อนๆนะคะ ตรงนี้เนาะ Wheel of Fortune เป็นพลังงานของไพ่กรรมจักรของพรหมลิขิต เป็นดาวพฤหัสเนาะที่จริงมันเยอะอะ เดี๋ยวจะโคจรคนดีๆมาให้เราคนที่ใช่คนที่เติมเต็มในหัวใจเราคนที่เข้าใจเราทุกอย่างเข้ามาแล้วลงล็อกลงตัวเป็นความรักที่บริสุทธิ์ที่จริงใจให้กับเรานะคะเพื่อนๆนะ อาจจะเป็นคนที่มีตำหนิก็ได้นะคะในอนาคตนะคะไพ่ของคุณออกมาดีณตรงนี้พอแล้วบางสิ่งบางอย่างที่เราทำมาเยอะ คุณจะประสบความสำเร็จไม่ว่าคุณ ในอนาคตนะคะคนใหม่จะเข้ามาสิ่งต่างๆที่ดีงามรอเราอยู่นะคะเพื่อนๆ ขอบคุณมากมายเพื่อนๆธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก นะคะมินดูเป็นทางโหราศาสตร์ไทยนะคะ วันที่มินก็พิมพ์ไปใต้วิดีโอคลิปนะคะ ถ้ามินลืมบอกกันเนาะ ดูดวงส่วนตัวกับหมอมิน ไอ ดี ไลน์ก็อยู่ใต้วิดีโอคลิปนะคะเพื่อนๆ แอดไลน์ทักเข้ามาสอบถามกันได้เลยเนาะแต่ว่าสำหรับเพื่อนๆเหมาะกับคนที่ รอคิวได้นะคะ เพราะว่าต้องโอนจองล่วงหน้า เพื่อจะรอคิวดูดวง ไม่ใช่โอนแล้วได้ดูนะคะ มินแค่บอกนิดนึง แล้วก็ต้องพร้อมที่จะรอดูดวงตามนัดนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ ชอบช่วยกด Subscribe และกดติดตามเป็นกำลังใจให้มินด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ